องเลยนะ
อืม
พอหันหลังไปเป็นสีทองเลย
ก็ว่า ไม่คิดนะไม่คิดว่ามันจะฟื้นได้อะ แบบเออ
แมงมุมทองน้องใหม่มาแรงสร้างทางโค้งสมดังใจปรารถนา ผลิตผลโดนใจชาวไร่ชาวนา สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยนะครับวันนี้แมงมุมลุยทุ่งของเรามาบุกจนถึงหมู่บ้านนี้เขาเรียกว่าบึงปาทูอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งเจ้าของที่นาแปลงนี้ สนใจแล้วก็ หันมาใช้แมงมุมทองด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของที่นาเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
พัชรีเผยสิริ
พัชรีเผยสิริเป็นเจ้าของที่นาแปลงนี้ กี่ไร่นะ
10 ไร่
10 ไร่นะครับคนบึงปลาทูหมู่ที่เท่าไหร่
หมู่ 7
หมู่ที่7ตำบลบึงปลาทู อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้นะครับ เนื่องจากที่นาแปลงนี้มีปัญหาเลย มันยากขึ้นเยอะ
ยากขึ้นเยอะ
แล้วเราไปฉีดยาฆ่าหญ้า
ใช่ค่ะ
แล้วปัญหาที่ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มันเหลืองไปหมดเลยข้าวมันก็โทรม
เหลืองเลยใจเสียเลย พอเหลืองใจเสียเลยแค่นี้ทำไงวิธีไหน
เพราะว่าไม่ได้แล้วว่าเงี้ย
กับแฟนบอกแล้ว นะพ่อบ้านบอกว่าคงไม่ได้แล้วหมดหวัง นี่ครับเขาจะสิ้นหวังอยู่แล้วคุณพัชรีบอกว่าจะสิ้นหวังแล้วทีนี้ไปดูในคลิปไปเห็นอันนี้เขา
ใช่ค่ะ
เรียก
แมงมุมทอง
แมงมุมทองไปเห็นที่ไหนของใคร
ในโทรศัพท์
ในโทรศัพท์เนาะไปดูเนาะ
ค่ะ
ครั้งแรกที่เอามาทดลองใช้สั่งมาเท่าไหร่
สองซอง
ตอนที่สั่งมาตอนนั้นคือข้าวตัวเนี้ยโดนยาฆ่าหญ้าไปแล้ว
ค่ะ
ใบเหลืองแล้ว
ค่ะ
ก็ตัดสินใจใช้แมงมุมทอง ให้แฟนมาฉีด กี่วันถึงจะมันฟื้น ประมาณ
3-4 วัน วันที่ 5 ก็เริ่มเขียวแล้ว
บอกทางบ้านเขาด้วยนะ
ค่ะ
3-4 วัน
ถ้าพอถึงวันที่ 5ลองมาดูที่แรกไม่อยากมาดูมาดู2 วันกันแล้ว 3 วันกันแล้วก็ไม่เขียวสักที
ถอดใจแล้วเนาะ ถอดใจเลย
เว้นไป2 วันไม่มา
ไม่มาแล้ว
แล้วมาดูอ๋อมันเขียววะ
มันเขียว
<chuckles>
แล้วเรามาด้วยกันไหมมากับแฟนไหมมันเรียกมาเอง
แฟนมาเองแล้วก็ถ่ายรูปมาให้แฟนดูเขาขับรถ
อ๋อไปบอกเขา อ๋อ มันเริ่มเขียวแล้วเนาะ
ค่ะ
จากนั้นพอเริ่มเขียวแล้วอีกกี่วันเนี่ยที่ว่ามาฉีดอีกทีนึง
10 กว่าวัน
10 กว่าวันมาฉีดอีกทีนึง
10 วันใช่อ่ะ
ฉีดทีนึงปรากฏว่า นี่ ออกเลย
ออกข้าวออกเลย
จากที่ว่าใจเสียตอนนั้นตอนนี้เริ่มใจชื้นขึ้นมาแล้ว
ใช่ค่ะ
มันไหม้มันเหลืองไปเลย คือหมดหวังแล้ว
กาบมันเหลืองอ่ะ เนี่ยใบกาบมันแห้งเลยนะกาบมีกาบข้าง
คือกาบใบมันแห้งไปแล้วว่างั้นนะแต่ตอนนี้มันเขียวมาแล้ว
ใช่แห้ง ใช่ค่ะ
เนี่ยเห็นชัดๆแล้วว่ามันเขียวแล้วนะเนี่ยแบบเนี้ย ก็คือ
เขียวแล้วข้าวออกได้
มีความมั่นใจพอเข้าออกได้ยิ้มแล้ว
แต่รวง
เริ่มเขียว
เริ่มเขียวใบตั้ง
เขียวแล้วตั้งเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
จากที่เห็นแล้วเราถอดใจพอเห็นแล้วกำลังใจเริ่มขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้สองอันบนก็ไม่ได้นะ
พอฉีดขาวสองออกเลย กระทุ้งออกมาเลยตอนนี้
แต่แรกว่า ไม่ค่อยมั่นใจ ลองใช้ดี
ดี
ประหยัดปุ๋ยด้วยสนใจก็ลองมาใช้ดูนะคะแล้วประหยัดปุ๋ยด้วยและราคาถูก ใส่ข้าวโพดด้วย
พอ ไปใช้กับข้าวโพดด้วย
ค่ะ ค่ะ
ข้าวโพดได้กี่เดือนแล้วนะ
กำลังเริ่มออกแล้ว
อ๋อแล้วเป็นไง
ดีนะดูติดกระถางเลยน่ะ
ไปดูได้ไหมเอาเดี๋ยวพาไปดูนะครับจากตรงนี้ไปดูข้าวโพดอีกพอเขาใช้กับแปลงนาแล้ว
ได้ค่ะ <chuckles>
รู้สึกว่ามั่นใจ จริงๆแล้วแมงมุมทองใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับเป็นผักสวนครัวเป็นพืชดอกพืชไม้ผลไม้แล้วก็นาข้าวอันนี้ได้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ของพี่น้องเกษตรกรเป็นอาหารเสริมพืชที่ ชัดเจนนะครับคุณพัชรียืนยันได้ว่ามันชัดเจนมันฟื้นไว
ค่ะฟื้นไวค่ะ
ฟื้นไวเนาะ ตอนเนี้ย หลังจากตัวนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะบำรุงอีกครั้งหนึ่งโดยที่มีคู่หูเข้ามาด้วยเป็นไลท์ดีบูสเตอร์มาเป็นคู่หูตรงนี้ก็สั่งชุดใหญ่มาแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นความภาคภูมิใจของเกษตรกรบ้านบึงปลาทูนะครับถือว่าตรงเนี้ยเกษตรกรบ้านบึงปลาทูเนี่ยเขาประสบผลสำเร็จนะครับถามตัวเป็นๆอยู่ตรงนี้นะครับถ้าสนใจติดต่อติดถามได้นะบ้านอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ตรงนั้นเขาเรียกอะไร
หมู่ 7
ใกล้ๆ หมู่ที่7เนาะ
บ้านทุ่งสะ
ใกล้ๆกับโต๊ะสนุกแถวๆนั้นนะ
ค่ะค่ะ
มาถามได้นะครับคุณชลีนะครับยินดีแบ่งปันยินดี
ค่ะ
แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็แนะนำให้ได้เนาะ
ค่ะ
นะครับอย่างไรก็มาเที่ยวเข้ามาถามกันหรือก็มาดูได้นะครับมันอยู่ห่างไม่ห่างจากถนนเท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวไปดูแปลงข้าวโพดกันนะครับ
ไม่คิดนะไม่คิดว่ามันจะฟื้นได้อะ เออ บอกว่าลองไหมลองเนี่ยข้างบ้านเขาก็ใช้กันดูของพี่คลิปของพี่
พอ เราใช้แล้วเราคุยได้ต่อแล้วเดี๋ยวคนแถวนี้มาถาม
เขาผ่านเขาบอกโอ้ข้าวออกแล้วอะข้าวเขียวออก <chuckles>
มันกระทุ้งออกแมงมุมทองของดีมีมาพัฒนาล้ำค่าเหนือใครๆปลอดภัยคุ้มค่าได้ราคาสมดังใจเกษตรกรทั่วไทย ใช้แมงมุมทองแมงมุมทอง